พีชจัดฟันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับพีช Wonderpeach นะคะ วันนี้นะคะพีชมาอัปเดตตัวเองนิดนึงแล้วกันนะคะ คือตอนนี้เนี่ยพีชจัดฟันเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ต้องทำคลิปนี้ไม่ใช่อะไรนะ เพราะว่าหลังจากนี้คือถ้าพีชทำคลิปออกมา หลายคนจะสงสัยว่าเฮ้ยปากพี่เขาเป็นอะไร ทำไมพี่เขาพูดแปลกๆ หรือว่าพี่เขาพูดไม่ชัดหรือเปล่าหรือยังไงนะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยจัดฟันอยู่ค่ะ เป็นการจัดฟันแบบใสนะคะ หรือที่เขาเรียกกันว่า invisalign นะคะ เดี๋ยวจะมาบอกกันว่ามันคืออะไร แล้วทำไมต้องเลือกจัดแบบนี้ ราคาเท่าไหร่พี่ทำที่ไหน เออ blah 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 นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาชี้แจงกันในคลิปนี้ค่ะ invisalign คืออะไรนะคะ invisalign คือการจัดฟันแบบใส โดยที่เครื่องมือการจัดฟันของเขานะคะ ก็จะเป็นเนี่ยเขาเรียกว่า aligner นะคะ คือที่พี่ใส่อยู่ตอนนี้เลยเป็นแบบใสๆเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะค่อยๆเคลื่อนฟันของเราให้ไปในทิศทางที่เหมือนได้วางแผนเอาไว้แล้วเนาะ คือพีชเนี่ยจะมีปัญหาของพีชเลยที่ต้องจัดฟันใหม่นะคะ ที่เรารู้สึกได้ก็คือหนึ่งคือตัว ฟันของเราฟันบนกับฟันล่างมันไม่สบกันในองศาที่ถูกต้อง คือกรามล่างของพีชเนี่ยมันจะเคลื่อนไปทางขวาเล็กน้อยนะคะ คือนึกออกไหมล็อกฟันของพีชมันเคลื่อนไปทางขวานิดนึง ส่วนข้างบนอ่ะมันก็อยู่ตรงกลางดีปกตินะคะ ดังนั้นเนี่ยทำให้เวลาที่เราเคี้ยวอาหารเนี่ยมันก็จะไม่สบกันดี และพีชเคยจัดฟันแล้วค่ะทุกคนค่ะ พี่เคยจัดฟันมาตั้งแต่สมัยมต้นมสองมสามอะไรเงี้ย แต่พอขึ้นมามหาลัยอย่างนี้เรา ก็ใส่รีเทนเนอร์นะ แต่รีเทนเนอร์มันพังมันหัก มันหายจนแบบเลยเวลาก็ไม่ได้กลับมาทำใหม่ แล้วก็ฟันมันก็ไม่สามารถที่จะใส่รีเทนเนอร์ได้แล้วนะคะ ก็คือมันเคลื่อนไปค่อนข้างเยอะแล้ว ฟันที่หน้าของพีชมันก็กลับมาเยินเหมือนเดิม แล้วก็เวลาถ่ายรูปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปกติฟันของคนเราเนี่ยมันจะตรงแล้วก็แอบงุ้มๆอย่างงี้ใช่ไหมแต่ฟันพีชมันอย่างนี้แล้วอะ มันบิดขึ้นมาข้างหน้า มันแบบมันมันเพเยอขึ้นมาข้างหน้าแบบแก้วหน้าม้าอะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่า เออ มันได้เวลาแล้วมั้งที่พีชจะจัดฟันใหม่นะคะ แล้วตัว invisalign นี่แหละ คือเป็นตัวที่ตอบโจทย์เรามากที่สุด เพราะว่าหนึ่งคือจัดแล้วมันจะไม่เห็นว่าเป็นเส้นเหล็กเป็นสีนู่นนั่นนี่ทำให้เรารู้สึกมั่นใจขึ้นเวลาพูด เพราะว่าปกติคือถ้าพีชใช้พีชเคยใส่เหล็กหลอดพีชรู้ความรู้สึกว่ามันจะแบบ มันจะอยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลา แล้วก็ เออ <laughs> มันรำคาญมากอะที่สำคัญคืออะไร มันไม่มีเหล็กมันไม่มีตัวลวดหรืออะไรที่มาเกี่ยวปาก ปกติคือสมัยที่จัดฟันเนี่ยรอบปากตรงนี้จะเป็นแผลหมดเลย เพราะว่าตัวเหล็กมันเกี่ยวนะคะ แต่ตรงนี้เนี่ยเป็นแผ่นใสๆเลย แล้วหลายคนก็สงสัยว่าเฮ้ยแล้วมันจะเคลื่อนฟันยังไงนะคะ คือบนปากของเราบนฟันของเราเนี่ยคือแพทย์เขาก็จะติดปุ่มเขาเรียกว่า attachment ซึ่งปุ่มนี้เนี่ยจะเป็นปุ่มที่ยึดเกาะกับฟันเรา แล้วฟันเราจะเคลื่อนไปตาม aligner คือ aligner เนี่ยพีชจะต้องเปลี่ยนทุกสองสัปดาห์นะคะทำ ใส่เปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะค่อยๆเคลื่อนฟันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆฟันเนี่ยจะไม่มีการถอน แต่จะเป็นการกรอกรอฟันออกนิดนึงให้มันมีช่องว่างเพื่อที่ฟันมันจะได้เคลื่อนที่ได้นะคะพีชตัดสินใจนานมากก็คือเก็บเงินตัดสินใจปรึกษาคุณหมอนู่นนั่นนี่หลายที่ แล้วก็จนมาลงตัวที่ ที่พี่ทำอยู่ตอนนี้เดี๋ยวจะบอกว่าทำที่ไหนนะ ก็เป็นการจัดฟันอีกแบบหนึ่งซึ่งเราอาจจะแบบ เห็นดาราอะไรเงี้ยเขาจัดกันก็เลยเลือกแบบนี้นะคะ เวลากินข้าวหรือว่า เออกินขนมต่างๆเนี่ยเราก็แค่ถอดอไลเนอร์นะคะอไลเนอร์เนี่ยต้องใส่ ยี่สิบสอง ชั่วโมงต่อวัน คือเอาออกได้แค่เฉพาะตอนกินข้าวแล้วก็รีบบ้วนปากแปรงฟันแล้วก็ใส่กลับไปใหม่นะคะ เป็นการทำให้เราต้องมีวินัยสูงมาก แล้วก็ห้ามหายเด็ดขาดค่ะ เพราะว่ามันมาเป็นชุดเดียวนะคะพีชจะต้องใส่ทั้งหมด สามสิบ ชุด แล้วข้อดีของการจัดฟันแบบนี้ค่ะ คือมันรู้ระยะเวลาที่แน่นอนบวกลบ สองถึงสาม เดือนนะคะ คือพีชเนี่ยปรึกษาคุณหมอแล้วสแกนนู่นนั่นนี่ส่งไปแลบที่อเมริกาแล้ว ก็ได้มาทั้งหมด สามสิบ คู่ แล้วก็เวลาเปลี่ยนเนี่ยเราจะเปลี่ยน สอง สัปดาห์ครั้งดังนั้นเวลาที่พีชใช้ทั้งหมดเนี่ยเขาประมาณการไว้ประมาณ สิบห้า เดือนนะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยฟันเรียงสวยเป็นเม็ดข้าวโพดยิ้มแบบมั่นใจสดใสได้เลยนะคะจัดที่ไหนพีชจัดที่ Cozy Smile Clinic นะคะ ตรงข้ามเซ็นทรัลลาดพร้าว คือเป็นคลินิกที่ รู้จักคุณแพทย์คุณหมอพินแพทย์คืออะไรคุณหมอที่เป็นหมอฟันเนี่ยเขารู้จักกับ ลูกพี่ลูกน้องของพีชแล้วลูกพี่ลูกน้องของพีชเนี่ยก็ชวนไปจัดที่นี่นะคะ เอ่อราคาราคา <laughs> ไม่ค่อยอยากพูดถึงราคาเท่าไหร่มันเจ็บจี๊ดที่ใจมากยังอยู่ที่แสน up ไม่ฟังไม่ผิดค่ะแสน up ก็แต่ถ้าใครที่ทำไม่เยอะหมายถึงว่าพีชอย่างพีชเนี่ยใช้ สามสิบ คู่ ซึ่งมันเกิน full limit อยู่แล้ว มันมี เจ็ด สิบสี่ ยี่สิบแปด คือพีชเกิน ยี่สิบแปด อยู่แล้ว ยังไงต้องทำ full จะดีกว่า เพราะว่ามันจะคุ้มกว่านะคะ ก็คือถ้าเกิน ยี่สิบแปด แล้วจ่ายแบบ full มันก็จะได้แบบสมมุติ สามสิบห้า ก็ไม่ต้องจ่ายส่วนต่างส่วนเกินเข้าไป แต่ถ้าใครที่หมอวิเคราะห์มาแล้วว่ามันนิดเดียวจริงๆ สามารถทำแบบ เจ็ด คู่ได้อะไรเงี้ย ก็ทำแบบ เจ็ด คู่ก็ได้นะคะ ราคามันไม่สูงถึงขั้นเป็นเป็นแสนบาทอะไรเงี้ย ก็นั่นแหละแค่อยากจะมาอัปเดตกันว่าเราไปจัดฟันมานะคะ ดังนั้นเนี่ยหน้าก็อาจจะประหลาดนิดนึง เวลาพูดก็อาจจะไม่ชัด หรือว่าพูดกับปากแปลกๆอะไรอย่างนี้ต้องขออภัยล่วงหน้านะคะ แต่ว่าอีก สิบห้า เดือนมาเจอกันฟันเรียงสวยเป็นเม็ดข้าวโพด เออ แค่นี้แหละค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เห็นไหม มันก็โอเคนะ